สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็มาที่วัดป่าเนินหินแดงค่ะ มากราบนมัสการปู่ ว่านางฟ้าเพิ่น มาให้ โชค ปู่บ่หรือเพราะว่างวดวังหันหลุดค่ะ ได้ยินว่านางฟ้าเพิ่นมาขอโทษแล้ว เดี๋ยวไปกราบนมัสการฟังปู่เว้านำกันเด้อค่ะว่า เพิ่นมาแก้ตัวตัวใดเนาะค่ะ
ปู่
อ้าวเจริญพ
กราบนมัสการ
รสาธุสาธุ
ค่ะ
สาธุ โอ
ไป้
ย ปู่ขุนศรีมา เออมาหัดมาตัวกันบ่เหรอบ่บ่มาเห็นเลยบ่มาใกล้เลยบ่
เงียบเลยบ่ปู่
บ่เคลื่อนบ่มาใกล้เลย แต่เมื่อวานยังมาเช้าบอกก็เช้าพุ่นล่ะ ไปเด้อสันน้ำแล้วก็ไปเด้อกองสลากซั่นดอก ผิดสัญญาแล้วซั่นดอก
บอกเมื่อวานนี่บอกปู่
บอกเมื่อวานนี่
อืม
บ่ายค่ำมาบ่ายสี่สามโมงครึ่งสี่โมงมา ว่ามาว่าให้เรามาหาตัวมาหาตัวไปจั่งใดซั่นดอกให้ญาติให้โยมให้ พระก็เสียเงินนำซั่นดอก <laughs> ญาติโยมเพิ่น คันบ่แม่นก็อย่ามาบอกไว้ล่ะซั่นดอกพอดีตกมายามแลง ยามตกยามแลง มา นางฟ้าสองคนเก่าหั่นล่ะมาหา
จ้ะ
นางฟ้ามาหา สองคนที่เคยมาบอกหาซี่หั่นล่ะ เพิ่น ย้านย้านเราเครียดไงบุย้านปู่เครียดไงบุ
อืม
พาเราไปเที่ยว
อื
<laughs> ไปเที่ยว
ม
หม้องงามอยู่ดอกย่างเป็นสะพานเป็นหนทางไปคือยังเป็นปูนไปล่ะ
อืม
โอ้พาปู่ไปเที่ยวติ
มาพาพาไปเที่ยว
ปู่รู้บ่จ้าว่าไปหม้องใด
บ่จักอยู่ไสบ่รู้เลยจักเขาพาไปไส
อืม
บ่รู้หม้องเลย แต่ว่าเป็นสะพานเป็นสะพานเป็นนั่นไป
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้ แต่ต้นใหญ่ใหญ่ข้างทาง
โอ
ต้นไม้มีนั่น
้ บ้านเพิ่นนี่เนาะ
สิแม่น พาไปเที่ยว เอาใจเราย่างขนาบเราสองข้างนี่ให้เราอยู่กลาง ย้านเรานี่บ่ ไปฮอดหม้องใดเอาพายเก้าอี้พร้อมโต๊ะเขาน่ะ
โอ้ถ้าให้ปู่นั่ง
อ่าอ่าให้นั่ง
โอ้คือเอาใจแต่เนาะ
ก็ยังว่า ย้านเราเครียด มา <laughs> สิแม่นหัวหน้าเพิ่นปู่ขุนศรีนั่นล่ะมา มาบอกเขาบอกเราบ่ถูก
บอกนางฟ้า
แม่น บัดนี้บ่กล้าเข้ามาหาเราตั่วบัดนี้แต่ให้นางฟ้าเข้ามาหาตั่วบัดนี้สิมาขอโทษเราคือเก่าบ่รึจั่งใด
เอา จ้า
บ่แต่ว่าเพิ่นมาเอาใจดี <laughs> ดีเมื่อคืนนี่
อืม
นางฟ้าสองคนมาเว้ากับเราเว้าเล่นเว้าหัว
อืม
จ้า
เว้าเล่นเว้าหัวอยากได้อิหยังก็ถามเราไป
โอ้
ต่างๆนานา
ปู่ว่าอยากได้หยังนำเพิ่นล่ะค่ะ
ฮะ บ่ได้เว้ามันเขาว่าอยู่อยากได้อิหยังเขาก็สิหามาให้เขาว่าจั่งซี้
ปู่ก็บ่เว้าหยังแม่นบ่
บ่เว้าหยังเว้าสูนอยู่เครียดอยู่
โอ้
เพราะว่าก่อนสินอนนั่นน่ะยามมื้อแลงจ่ม <laughs> มาหาตั๋วหาโต้ ค่าเทอมก็บ่ <laughs> <laughs> ไปลงทะเบียนก็เขาก็จ่ายเครื่องเดียวเด้อเนาะ <laughs> จมต่างๆนานาพอดีว่าล่ะว่า
โอ้เพิ่นเว้าหยังก็บ่เว้านำเพราะว่าเครียดเนาะ
ว่า ว่ากำลังเครียดอยู่เอามาตัว ว่า <coughs> พ่อคุณศรีมาตัวเขาเนาะ มาตัวบ่ยังบ่แรงก็บอกก็เรียกกัน <coughs> สิมาหาก็มาหาเด้อเว้าอยู่แต่บ่มาแต่นางฟ้าก็มาพาไปเที่ยวเจ้าบ่องใดก็บ่รู้จักเลยแต่พาเที่ยวไสบ่รู้จัก รู้จักแต่ว่าเป็นต้นไม้เป็นป่าหลาย แต่ไปหนทางไปพ่อทวแต่หนทางเขาเจ้าดีดีหนทางดีอยู่
โอ้หนทางย่างบ่ปู่
หนทางย่างหนทางดี หนที่เฮาสินั่งหม้องใดเพิ่นเอาเก้าอี้มาให้เฮานั่ง
อื
<laughs> เก้าอี้มาให้เฮานั่ง
ม
โอ้คือเอาใจคัก
พอดี ย่างไปต่อนี่ เพิ่นสิพายเก้าอี้ขึ้น พายเก้าอี้ปึ๊บขึ้น มันเว้ากันอิหยังบุ ได้ยินอยู่ว่าหกห้าเพิ่นน่ะ ยินแต่หกห้าเท่านั้นล่ะเว้ากันเขาเจ้าเว้ากัน
โอ้เว้าเขาเจ้าเว้ากันติปู่ที่ว่าหกห้า
อ่า หกห้าเพิ่นน่ะ
ห่วย จักจักมันสิเว้าหยังหันว่าหกห้าโลดติ
แต่ว่าสิเว้าหยังอ่าแต่ว่าสิเว้าหยังบ่ ก็อันนี้ก็บ่ฮู้อันนี้เด้อมีแต่ว่าหกห้า
อืม
เสียงนางฟ้าน่ะบ่ครับ
เสียงนางฟ้าเขาเจ้าเว้ากัน
โอ้อาจสิมาแก้ตัวเด้เนาะปู่เนาะ
เป็นจังไดย้านเฮาเครียดบ่มาย้านเฮาเครียดบ่ <laughs> มาแก้ตัวบ่จั่งใดเฮ็ดจังไดเป็นจังได
โอ้งวดวันหนึ่งมันหายไปหมดเนาะปู่เนาะ
หายไปหมด หายไปหมดสุดตัว
ไปเข้าเลขซุ่ม
เอองวดก่อนแม่น้
งวดก่อนพุ่นเนาะโอ ยหนึ่ง
ก็งวดก่อนหมด
หนึ่งเจ็ดห้าบ่คือปู่
หนึ่งเจ็ดห้า
โอ้ยคันมันมา งวดวันหนึ่งเนาะ
โอ้ยเบ่งคือเป็นจังซั้นคือบ่มาโทมให้แหน่คือบังไว้คักแท้
เอาบ่เป็นหยังเนาะเพิ่นมาขอโทษแล้วติเนาะเพิ่นมาหา
มาขอโทษแล้วมันมาขอโทษแล้วล่ะแต่ว่า ก็ ดีอยู่เพิ่นมานั่นเพิ่นมาเว้าดีเพิ่นขอโทษเฮามันย้านเฮาเครียด
ติ โอ้ครับ
มื้อคืนนี่ล่ะงั้น
แสดงว่า มาขอโทษปู่อย่างใหญ่แล้วเนาะ
มามาสองคนมาเอาใจเฮาย้านเฮาเครียดจังซั่นจังซี้พาเฮาไปเที่ยว <laughs> พาเฮาไป ไปเลาะเบิ่งอิหยัง
สิคือจังงวดแต่ก่อนๆเพิ่นบ่ปู่ที่เพิ่นมาขอโทษ
แม่น
ที่ปู่เคยเว้าให้ฟังเนาะ
งวดที่ว่าห้าสี่หั่นล่ะที่มาขอโทษเด้อ
ครับครับ
ขอโทษเด้อบอกเลขบ่ถูกหั้นนะ
ครับผม
งวดนั้นเนาะจำได้อยู่เดะนี่
ถ้าเพิ่นเว้าได้ยินปู่ได้ยินในหูว่าหกห้าบ่เจ้าค่ะ
หกห้าเขาเจ้าเว้ากันดอกแต่นางฟ้าเว้ากันดอก
ค่ะ
ว่าหกห้า
แต่เพิ่นมาเพิ่นก็บ่บอกหลายโตเนาะค่ะเพิ่นก็
บ่ บ่บ่เกินบ่เกินสองตัวแต่ว่าเว้ากันเมื่อคืนน่ะเว้าตัวเดียวหนึ่งหั้นนี่
เมื่อคืนนี่เพิ่นมาเว้าตัวหนึ่งก่อนติค่ะปู่
เออเว้าตัวเดียวหนึ่ง หกห้า
หกห้าเท่านี้ล่ะติ
หกห้าตัวเดียว
โอ้
หกห้าตัวเดียวมันก็คักอยู่ดอกเว้ยคันมันเพิ่นมันขอให้ถูกเด้อ
ยังว่าสิบ่นั่นอยู่บ่หือเพราะว่านางฟ้ามา
ต่องวดปานนี้เนาะ
มันสลับกันแหมคืองวดอันที่แรกเนาะมันว่าหกเจ็ดน่ะบ่แม่นให้เพิ่นบอกห้าสี่นะ
อ๋อ อืม
นางฟ้าสองคนนี่ล่ะจำได้อยู่
โอ้สองคนนี่ล่ะติโอ้แสดงว่าสิแม่นติคันงวดนี้เนาะ
สองคนนี่ล่ะ
ยามมาขอโทษยามใดแม่นนางฟ้าสองคนนี้เนาะค่ะ
แม่นแม่น สองคนนี่ล่ะ
โอ้
งวดนั้นเพิ่นมาให้หาสองกับหาสี่ดิเนาะงวดมันออกสี่หานั่น
แม่น แม่นแม่นเพิ่นมาขอโทษน่ะนางฟ้ามาขอโทษเด้อว่าซั่น อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันล่ะ พาเราไปเที่ยวย้านเราเครียด ไปไสก็เออพายโต๊ะไปพายเก้าอี้ไปให้เรานั่ง ย้านเราเครียด เขาเจ้าก็เว้ากันจักเว้าหยังปรึกษากันหยังบุเออ มันได้ยินหูน้อยเพิ่นได้ยินหกห้าพะนะเขาเจ้าเว้ากันนั่นน่ะนางฟ้าเว้ากัน พาเพิ่นพาไปเที่ยวโดนนี่เมื่อคืนนี่เพิ่นพาไปเบิ่งมันบ้านเมืองเพิ่นล่ะอยู่บางส่ง
อ่า
ต้นแต่ในต้นไม้ต้นใหญ่ๆเป็นทางสวไป
อ๋อ
ต้นไม้ต้นใหญ่หลาย
มีต้นไม้ต้นนั่นหลายติปู่
อ่าต้นไม้หลายแต่ต้นใหญ่ๆ แต่ว่าบ่ใส่ชุดขาวเดะบัดนี้ ใส่ชุดอั่นโบราณเดะบัดนี้
อืม ใส่ชุดโบราณติปู่โอ
ใส่ชุดโบราณอืม้
แปลกเนาะ
ใส่ชุดโบราณสองคนแต่หน้าตาดีดี
อืม
<laughs> หน้าตาดี
อืม ค่ะ
ซุมเลขวิ่งเลขนี่มาแต่ไสคันปู่เลขวิ่งเลข
บ่เฒ่าบ่ อ่า เลขเลขวิ่งเลขอันนี้ดอกเลข คำนวณเอาดอกเลขวิ่ง
โอ้เลขคำนวณปู่เนาะซุมนี่
อ่าคำนวณเอาอ่า
แต่เลขฝันนี่หกห้าเนาะปู่เนาะ
อ่าเลขฝันหกห้า เลขนิมิตหกห้าเท่านั้นล่ะตัวเดียว
อืม แต่ว่าเลขวิ่งนี่
เป็นเลขคำนวณของปู่เนาะค่ะ
เลขคำนวณของปู่เด่นห้ากับสามเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น แม่น
รองนี่ก็มีหนึ่งกับสอง ครับ วันนี้มีหลายตัวเนาะปู่เนาะเลข
เออมีหลายตัวงวดนี้ งวดว่าหั้นมีสองตัว
บ่บ่มาเดะเนาะปู่งวดมื้อหนึ่ง
บ่ มามาแต่หา มา
โอ้หามาติ
หามา
หามาหลัก
โอ้
หาหามาหลัก
ร้อยเนาะค่ะ
หลักร้อย
ร้อยอืม
อืมหามาเนาะ
ซ้ำบ่มาล่ะเพราะมาหลักร้อย
นี่ก็ถือว่าโอเคปู่ถือว่าผ่านอยู่ เลขวิ่งเข้าอยู่
เลขวิ่งนี่จะเป็นเลขคำนวณของปู่เนาะค่ะ
แม่นแต่ ตัวฝันก็ต่างหากดอก
ค่ะ นิมิตฝันปู่นี่ คันหลายก็คือสองคู่เนาะค่ะปู่
แม่น
ต้องรอเบิ่งใกล้ๆมื้ออีก แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นมาคล้ายๆว่านางฟ้ามาขอโทษต่องวด
แล้วก็ มาขอโทษนะแต่ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่ดอก
ค่ะ
เพราะว่า เพิ่น ส่งมามักเรามาเว้ามาขอโทษเพราะเราย้านเราเครียดอะนะ
ค่ะค่ะ
ย้านเราเครียดว่า
อืม
คืองวดสี่ห้านั่นล่ะติค่ะ
แม่นคือจั่งงวดสี่ห้าล่ะ
ค่ะกับ
งวดสี่ห้าเพิ่นก็มาขอโทษคือกันนี่เนาะปู่
เออมาขอโทษขอโทษเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ครับ
วันนี้ก็มันแน่เนาะค่ะนี่หกหานี่ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลเขาเจ้าโสกันดอกว่าหกห้าพุ่น
อืมเป็นเป็นเข้าเจ้าเว้ากันสอง
อืม
ว่าเจ้าเว้ากันเนาะให้เฮาไว้ถามเพิ่นนี่นี่
คนเพิ่น
อืม
ค่ะ
บ่ได้ถามเพิ่น แต่เพิ่นโสกัน
เจ้ามาโสกันยังติปูคันบอกหกห้ารถติ
เอ้ยโสกันนี่หยังเว้ากันหยังหกห้าพุ่นน่ะ
อ๋อครับ
ก็ได้ยินแต่ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ว่าเขาเจ้าเว้าหกห้าแล้วก็เขาเจ้าก็ พาเฮาย่างไปเรื่อยๆไปไปเบิ่งหม้องหันหม้องนี้ โดนเติบอยู่เพิ่นยัง
ปู่คิดว่าทรงมั่นใจบ่งวดนี้
นะ
ทรงมั่นใจบ่
มั่นใจอยู่เพราะว่าเขามาวนมาเฮามาขอมาโทษคือมาขอ
อืม
มาขอโทษญาติเฮาเครียดนะญาติเฮาเครียดนะ
มา มาเอาใจเนาะค่ะ
มาเอาใจเออมาเอาใจ
อืมครับครับ
ญาติเฮาเครียด
เอาใจซุอย่างเนาะ
ครับครับก็มั่นใจ
อยากได้อิหยังพุ่นน่ะอยากได้หยังสิหามาให้ว่าสิแหม
ครับครับโอ้ยสาธุ
อ่า
แต่ปู่ก็ยังเครียดอยู่บ่
เด้อ
เครียดเครียด
บ่บ่เว้าบ่ปากนำเพิ่นแม่นบ่
บ่บ่ปากเพราะว่า ก่อนแต่ก่อนสินอนสิจ่ม เสียคือมาให้รอให้เสียเงินเสียทองนี่นะให้ญาติให้โยมเพิ่น
อืม
บ่คือคำเว้าคำจา
เพิ่นแฮ่งอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะ
ที่ แม่น คือว่า ปากออกมาคือว่าอยากทำบุญซั่นดอกเพียงคือเฮ็ดตรงกันข้ามซั่นดอกปานนั้นว่าให้แต่ท้าวประกายเพชรซั่นดอก
ครับ อืม อ่ะงวดนี้
เว้าหลายเจ้าหลายเติบอยู่เมื่อคืนนี่
งวดนี้ก็สิแม่นแล้ว
จมคักอยู่ติปู่
จมอยู่จมอยู่จมอยู่
ติเนาะ งวดนี้ก็สิแม่นแล้วเนาะปู่เนาะ
<laughs>
ครับเอา
ตัวเดียวโดดๆเนาะ
อืม
ตัวเดียวโดดๆนั่นล่ะเพิ่นมาเว้า
จ้า
มาโสกันคือเก่าหั่นล่ะโสกันเฮาได้ยิน
อืม ครับ
บ่ได้ถามเพิ่นดอก
อ่ะครับพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เด้อครับเด้อครับ
มาเป็นจั่งใดก็พิจารณาเบิ่ง
ไปวิเคราะห์เนาะ
วิเคราะห์เอาพิจารณาเบิ่งเป็นจั่งใด อันนี้เป็นแค่ความฝันซื่อดอก
ครับก็
ฝันต่องวด
ครับเลขนิมิตของปู่นี่ละเนาะ ครับ
มาทำนองเดียวกันกับงวดออกสี่ห้าเนาะปู่เนาะ
แม่นทำนองเดียวกันเพราะว่าเป็นนางฟ้า
ค่ะ
งวดว่าหันบ่แม่นเป็นพ่อขุนศรีมา
อืม
งวดนี้เป็นนางฟ้า
โอ้นางฟ้านี่สิแม่นกว่าปู่เด้เนาะ
แม่นแม่นกว่ากันอยู่เพราะว่าเพิ่นมางวดก่อนเพิ่นสุดก่อนนั่นมาให้ห้าสี่เนาะ
อืมก็เข้า
เข้าตรงตัวเขาเขาตัวกลับเป็นสี่ห้า
ครับก็ถือว่าเข้าเต็มๆแล้วอันก็ได้
บัดนี้มันมาตัวเดียวเขาจะมาโสกันตัวเดียวหกห้าตัวเดียวบัดนี้
ครับครับเอาก็โอเคเนาะนมัสการปู่
อ่าเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะหลวงปู่ค่ะ
เจริญพ ร สาธุสาธุ
นี่เด้อค่ะมา ที่วัด ป่าเนินหินแดง ปู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันต่องวดได้ดีแล้วล่ะนางฟ้ามาขอโทษ คือจังหวัดวันที่ เอ่อคือจังหวัดที่ ออกสี่ห้านั่นล่ะค่ะล่าง มาแบบเดียวกันเลย แต่ว่างวดนี้ได้ตัวเดียวหกห้าตัวเดียวค่ะ แต่เลขวิ่งนี่ปู่ ปู่เฮ็ดไอ้สูตรของปู่ปู่ก็เลยมาเขียนไว้ซื่อๆดอกค่ะ แต่ตัวนางฟ้าให้คือหกห้า นางฟ้ามาขอโทษแล้วก็เว้าหกห้าเด้อค่ะ แต่งวดที่แล้วเพิ่นก็มาขอโทษเพิ่นก็ให้ห้าสองกับห้าสี่แต่มันก็ออกสี่ห้าเนาะค่ะ งวดนี้มาให้ตัวเดียวโดดๆเลยค่ะหกห้าตัวเดียว เอาก็ไม่ไม่หมันมาเนาะค่ะต่องวดเลยค่ะกับฟังปู่ไปว่านางฟ้าเพิ่นสิมาเข้าฝันปู่อีกบ่หรือจังไดเนาะค่ะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตามนวล พารวยไว้เด้อค่ะ ตามนวล พารวยไว้เดี๋ยวสิตามปู่ให้ตลอดค่ะ